น้องชาแนลตัวสั่นเลยนะครับชาแนลมาตัวเดียวเหรอครับ ส่งมอบนะครับพี่จากรถตู้รถ เข้ามาใหม่ครับคันนี้ Nissan Urvan E ยี่สิบห้า เพดานเขาดีมากเลยนะครับก็เสียดายอยู่ว่าจะรื้อดีหรือไม่ดีนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะไปใส่แอร์เพดาน ก็กลัวว่า มันจะใส่กลับมาได้ไม่เหมือนเดิมนะก็ตัดสินใจว่า เรากรีดหนังทิ้งดีกว่าเนี่ยกรีดเริ่มกรีดแล้วเสียดายครับ แต่เดี๋ยวเราจะเก็บชายล่างเอาไว้ สภาพดีมากฮะ คันนี้นะครับลูกค้าอยากจะได้ผ้าม่านที่เป็นผ้าม่านรถตู้นะฮะเราก็ดำเนินการให้นะครับเรียก ทางสหรัฐม่านรถตู้นะครับมาติดให้ถึงที่ ก็แจ้งรุ่นไปนะครับเขาก็ จะเตรียมของมาแล้วก็มาติดตั้งให้นะครับ เสร็จพร้อมส่งอีกหนึ่งคันครับ Nissan E ยี่สิบห้า นะครับคันนี้ลูกค้ามารอรับแล้วนะฮะนี่นี่เจ้าของรถนั่งรออยู่ตรงนี้นะครับ น้องชาแนลตัวสั่นเลยนะครับชาแนลมาตัวเดียวเหรอครับ
นี่มันกลัว
ก็พี่พี่ผู้ชายที่คันนี้เป็นรถเดิมของพี่หรือว่าซื้อมาทำฮะ
ซื้อซื้อมาครับซื้อมาแล้วเอามาให้คนอื่นทำ
ซื้อมาเพื่อมาทำเลย ซื้อมาเท่าไหร่นะครับคันนี้
สองแสนสองครับ
สองแสนสองก็ E ยี่สิบห้าก็อยู่ราคาประมาณนี้นะครับตัวรถสองแสนส่งมอบนะครับพี่ขอให้มีความสุข
โอ้ขอบคุณครับ
กับ รถตู้เอ่อรถบ้านนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับเอ็มนะครับกลับมารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ครั้งที่แล้ว เรารีวิวกลางสายฝนไปมันมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับพอดีว่าเจ้าของรถเขานำรถกลับมาเพราะเพราะว่าแอร์รถเขา รั่วนะครับไม่ไม่ได้เกี่ยวกับแอร์หลังคาหรือแอร์ที่เราติดตั้งนะฮะเป็นแอร์ของตัวรถเนี่ยรั่วแล้วเขาไม่มีอู่ที่ไหนทำนะครับผมก็เลยแนะนำว่าใกล้ๆตรงนี้มีอู่ประจำที่ผมทำอยู่เขาเลยเอากลับมาให้เราทำนะตอนนี้ซ่อมแอร์เรียบร้อยแล้ว ก็มีโอกาสได้รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ Nissan E ยี่สิบห้า นะครับก็เป็นรุ่นน่าใช้นะครับเครื่อง สามพัน เทอร์โบราคาไม่แพงด้วยนะครับถ้าเทียบกับโตโยต้าเนี่ยนิสสันจะถูกกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในครับ คันนี้ก็ แนวก็จะแบบว่าไม่ได้วินเทจจ๋าเกินไปไม่ได้ไม่ได้ดูเก่านะฮะก็จึงมีแบบว่าออก modern modern ผสมผสานกันไปด้วยนะครับ ก็วัสดุที่เลือกใช้นะฮะ ก็มีทั้งไม้จริงไม้สน ไม้เทียม งานลามิเนตเราก็ใช้นะครับ แล้วก็เนี่ยพวก เอ่อไม้เทียมเราก็ใช้ ตรงนี้เรามีติดไฟ ก็เป็น ไอเทมใหม่เลย เราเพิ่งจะติดให้คันนี้คันแรก ของมันไม่แพงครับ ราคา สองร้อย กว่าบาท แต่ติดขึ้นมาแล้วมันดูดี สวยดีครับ ตรงนี้ก็ ติดผ้าม่านให้นะฮะ เปิดไปห้องคนขับได้ มี ช่องลับ นะครับ สามารถเก็บผ้าห่มผ้าห่มเก็บไว้ในนี้ได้ ตู้ใหญ่เลย ตู้เสื้อผ้าครับ ลึกลงไปข้างล่างเลยนะฮะ อันนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นไม้ลามิเนตก็มาผสมผสานกัน ตู้เก็บของ ครับ ตู้เย็นก็บรรจุอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เก็บของยังมีเยอะมากนะ นี่ก็ยังว่างอยู่ จุดนี้ เราเพิ่มที่วางไมโครเวฟให้ด้วย แต่ทางเดินมันก็จะแคบลงนิดนึง แต่ก็ยังพอเดินได้อยู่นะครับ แอร์เพดานครับไฮเออร์ติดโดยช่างสวงนะครับ แล้วก็ดำเนินการไปติดตั้งให้นะ แล้วก็ระบบไฟเดี๋ยวเราไปติดกันที่ช่างวุฒินะครับ ตอนนี้รออยู่รอประกอบ เดี๋ยววางไว้ใต้เตียงนี้ต่อสายเข้าปุ๊บก็ใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราใช้ไฟจากแบต ยี่สิบ แอมป์ของเราอยู่ ไฟที่เรามีให้นะครับ ก็มีดาวไลท์ตรงนี้ ไฟซ่อนตะกี้ลืมเปิดเนี่ยไฟซ่อนถ้าเปิดกลางคืนจะสวยมากนะฮะตรงนี้ ด้านหลังแล้วก็มีไฟส่องให้ตัวหนึ่ง ปลั๊ก ยู เอส บี สองจุดครับ มีท้ายรถกับด้านหน้ารถ ตรงนี้ ก็นั่งทำงานได้ เตียงสามารถปรับเป็นที่นอนได้ก็กว้างร้อย ประมาณร้อยยี่สิบนะครับ ก็สองคนพอนอนได้ หลักๆเลยคันนี้เนี่ยจะพาน้องหมาไปเที่ยวนะครับ น้องหมาหกตัว เป็นชิวาว่าหกตัวนะฮะ ก็ เป็นอีกทางเลือกครับสำหรับคนรักสัตว์นะฮะ การเที่ยวด้วยรถตู้เนี่ย เพราะว่าโรงแรมบางที่เขาไม่ต้อนรับน้องหมานะครับ เราเอารถนี้ไปเราสามารถพาเขาไปเที่ยวด้วยได้ ก็อันนี้ก็เป็นประตูกั้นสำหรับน้องหมานะฮะ กั้นไม่ให้เขาออกมา ถ้าจะให้ออกเนี่ยตรงนี้สามารถเดินโชว์ตัวออกมาตรงนี้ได้นะครับ พื้นสไลด์ก็ สามารถ เก็บง่ายๆครับแค่นี้ ส่วนชิ้นนี้นะครับ เราเอามาเป็น วางเป็นท็อป เผื่อหยิบของปุ๊บทำขึ้นมาตั้งครัวกันตรงนี้ มีถังน้ำท้ายรถนะครับ มีฝักบัว นะก็ใช้งานได้ ก็สบายๆครับ ยี่สิบ ลิตร สำหรับล้างเท้าล้างอะไรพวกนี้ ก็คันนี้จบที่ ตกแต่งนะครับ หกหมื่นห้า แอร์ช่างสวงนะครับไฮเออร์สามหมื่น สามหมื่นห้านะครับไฮเออร์ แล้วก็เดี๋ยวไปทำแบตกับช่างวุฒิอีกประมาณ สี่หมื่น โอเคก็จบเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ